อยากจะฝากถึงตั้มด้วยเพราะว่าให้นักข่าวไทยรัฐไปบอกตั้มแล้วนะ ให้ระวังตัวให้ดีนะครับ เนื่องจากคุณไปชนกับ ผู้มีอิทธิพลเยอะมากในช่วงนี้นะคดีที่คุณชนเนี่ย คุณชนกับผู้มีอิทธิพลจำนวนมากนะครับ นะก็อยากจะเตือนในฐานะที่คุณทำเพื่อสังคมอ่ะนะ ก็อยากจะบอกว่า ให้ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ นะผมรู้มาว่า มีคนที่เขาจองกฐินคุณอยู่ นะถ้าเป็นไปได้ก็ระมัดระวังตัวเวลาไปไหนมาไหนก็ หาคนมาเป็นการ์ดแล้วกัน นะครับผมกับคุณถึงแม้จะสู้รบกันในสนามรบกันมาหลายปีแต่ผมแยกแยะเป็น เรื่องคดีก็เรื่องคดีแต่ผมรู้มาว่ามีคนจองกฐินคุณนะก็บอกให้คุณรู้ตัวแล้วก็คุณระมัดระวังตัวแล้วกันเพราะว่าศึกนี้ของคุณเนี่ย มันเป็นศึกที่ใหญ่เพราะว่า คุณสามารถทำให้เลมโบ้เนี่ย ต้องลาออกจากตำแหน่งนะครับข้าราชการการเมืองเทียบง่ายว่าแทบจะหมดสภาพ คุณทำให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสะเทือนทั้งพรรค คุณทำให้รองหัวหน้าพรรคถูกคดีบานเบิกนะ ไหนจะคดีที่ภูเก็ตอีกนะที่คุณไปร้องเรียนโรงแรม ไหนจะคดีที่คุณไปทำผู้มีอิทธิพล ในจังหวัดสมุทรสงครามหรืออะไรที่ไปยิงบ้านใคร นะครับ หลายๆเรื่องนะหลายๆคดีนะครับ ที่เกิดขึ้น ก็ระมัดระวังตัวแล้วกันผมก็ได้แค่ส่งสัญญาณให้คุณรู้ในนะที่นะก็สู้รบกันมาในคดีก็สู้กันไป นะผมไม่เคยโกรธนะครับต้องบอกเลยผมไม่เคยโกรธนะสู้กันไปในศาลก็สู้ไปใช้หลักกฎหมายสู้กัน เราไม่มีทางเล่นใต้ดินนะก็บอกให้รู้นะครับนะครับก็เตือนไว้ด้วยความหวังดีนะ ลองระวังเองแล้วกัน